ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นกันครู่หนึ่งครับ เทศบาลตำบลคลองขุดจัดการประชุมประชาคมสำรวจความคิดเห็นประชาชนหมู่ที่ หก เรื่องการเปลี่ยนแปลงฐานะจากเทศบาลตำบลคลองขุดเป็นเทศบาลเมืองคลองขุด ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ หก ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล นายสุนทร พรหมเมธ นายกเทศมนตรีตำบลคลองขุด เป็นประธานการประชุมประชาคม เรื่องการเปลี่ยนแปลงฐานะเทศบาลตำบลคลองขุดเป็นเทศบาลเมืองคลองขุด โดยมีนายจรูญยิ้มเยื้อน รองนายก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานฝ่ายที่เกี่ยวข้อง พร้อมพี่น้องประชาชนพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล เข้าร่วมการประชุมประชาคมและร่วมแสดงความคิดเห็น นายสุนทร พรหมเมธ นายกเทศมนตรีตำบลคลองขุดกล่าวว่า เทศบาลตำบลคลองขุดได้จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เรื่องการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเทศบาลตำบล และระเบียบข้อกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีประชาชนในเขตเทศบาลทั้งสิ้นกว่า สองหมื่นสี่ร้อยหกสิบสาม คน รวมเป็นจำนวน เก้าพันสี่ร้อยเจ็ด ครัวเรือน มีรายรับงบประมาณไม่รวมเงินอุดหนุนจำนวนกว่า สี่สิบเอ็ดล้านสองแสนสองหมื่นสองร้อยยี่สิบห้า บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ จากการพัฒนาและเติบโตภายในเขตพื้นที่ตำบลคลองขุด ทางคณะผู้บริหารและสภาเทศบาลตำบลคลองขุด จึงมีมติเห็นชอบเมื่อคราวประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มีการจัดตั้งและเปลี่ยนแปลงฐานะจากเทศบาลตำบลคลองขุดเป็นเทศบาลเมืองคลองขุด เพื่อให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นและสอดคล้องกับการเติบโตของสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน ดังนั้นการประชุมประชาคมในครั้งนี้เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น เทศบาลได้ทำแบบสอบถาม จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชน เรื่องของการจัดตั้งและเปลี่ยนแปลงฐานะจากเทศบาลตำบลคลองขุดเป็นเทศบาลเมืองคลองขุด ซึ่งพระราชบัญญัติเทศบาลพศสองสี่เก้าหกและที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สิบสอง พศสองห้าสี่หก ตามมาตรา สิบ เทศบาลเมือง ได้แก่ท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งของศาลากลางจังหวัด หรือท้องถิ่นชุมนุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ หนึ่งหมื่น คนขึ้นไป ทั้งมีรายได้พอควรแก่การที่จะปฏิบัติหน้าที่อันต้องทำตามพระราชบัญญัตินี้ และซึ่งมีประกาศกระทรวงมหาดไทยยกฐานะเป็นเทศบาลเมือง ประกาศกระทรวงมหาดไทยนั้นระบุชื่อและเขตของเทศบาลไว้ด้วย โดยปัจจุบันครับ เทศบาลตำบลคลองขุดมีราษฎรเกินกว่า หนึ่งหมื่น คน และมีภารกิจที่จะต้องอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ได้พัฒนาไปอย่างสมบูรณ์ เทศบาลตำบลคลองขุดจึงได้ดำเนินกิจกรรม รวบรวมความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชน เพื่อยกฐานะจากเทศบาลตำบลคลองขุดเป็นเทศบาลเมืองคลองขุดนำไปสู่การพัฒนาในทุกๆด้าน ทั้งสาธารณูปโภค ความเป็นอยู่ สิ่งอำนวยความสะดวก ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ซึ่งจากการประชุมครั้งนี้ พี่น้องประชาชนในหมู่ที่ หก ตำบลคลองขุด ที่เข้ารับฟังความคิดเห็น ยกมือเห็นด้วยกับการยกฐานะ เทศบาลตำบลคลองขุดเป็นเทศบาลเมืองคลองขุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุด รายงาน